ปีหน้านี่ค่อนข้างน่ากังวลครับเรามองว่าเป็นปีแห่งภูมิรัฐศาสตร์อย่างที่คุณกีตาร์ว่าเลย เรามีสอง
ค่ะ
สองสงครามเรามีสองการเลือกตั้งหลักๆนะครับผมซึ่ง สองสงครามคืออิสราเอลฮามาสอย่างอิสราเอลฮามาสเนี่ยถึงแม้เราจะมองภาพว่าสัญญาณมันจะค่อยๆดีขึ้นแล้วอาจจะคลี่คลายได้ในไตรมาสในในไตรมาสที่หนึ่งนะครับผมหลังจากที่ทางฝั่งของอิสราเอลเขาบริหารจัดการในเรื่องของฉนวนกาซาได้อะไรต่างๆเนี่ยแต่ point ที่อาจจะต้องจับตาต่อไปก็คือว่า เราไม่ สามารถแน่ใจได้นะครับว่าในตะวันออกกลางเนี่ยจะยังมีความเสี่ยงอื่นๆขึ้นมาอีกไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของเลบานอนในฝั่งของ ที่อื่นๆนะครับผมรวมไปถึงเรื่องของในกรณีของอิหร่านเองเพราะว่าถ้าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเข้ามานะครับผมมีคะแนนนิยมมากขึ้นเนี่ยความเสี่ยงในด้านนี้ก็จะมากขึ้นเพราะว่าทรัมป์เนี่ยเขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยชอบในฝั่งของอิหร่านใช่ไหมฮะแล้วก็หันไปเป็นพวกกับอิสราเอลแล้วก็ในฝั่งของซาอุดิอาระเบียอันนี้ก็คงต้องจับตาในฝั่งของตัว รัสเซียยูเครนนะครับผมก็ยังยังนิ่งนอนใจไม่ได้นะครับผมคือจริงๆเรามองภาพดีขึ้นด้วยซ้ำว่าปีหน้าอาจจะเริ่มเห็นสัญญาณการคุยกันได้นะครับผมหลังจากที่ปีนี้เนี่ยทั้งปีเนี่ยทางฝั่งของยูเครนพยายามจะโต้กลับในฝั่งของ รัสเซียนะที่เขาเรียกว่า counter offensive แต่ว่าทำไม่ได้เลยและที่ผ่านมาคือทางฝั่งของ ชาติตะวันตกนี่ก็ส่งเงินมาช่วยอุดหนุนตัว ยูเครนอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเงินก็ร่อยหรอไปเยอะนะฮะ budget หรือว่าตัวการขาดดุลงบประมาณในอเมริกาในยุโรปก็มีมากขึ้นแล้วก็เริ่มมีกระแสค่อนข้างมากขึ้นว่าจะไม่เอาในประเด็นนี้ฉะนั้นในปีนี้เนี่ยถ้าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย มีคะแนนนิยมมากขึ้นนะครับผมก็อาจจะเป็นความเสี่ยงเพราะว่าตัวเรื่องของทรัมป์เนี่ยเขาไม่เอายูเครนใช่ไหมนะหันไปก็คือไป เป็นญาติดีกับทางฝั่งของรัสเซียปูตินเนี่ยนะครับผมก็คงฉะนั้นอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าตัวเรื่องของ ประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยอาจจะเริ่มหันมาหาเรื่องของการเจรจามากขึ้นนะครับผมเพราะว่าสงครามเนี่ยมันจะยุติได้ด้วยการเจรจานะครับผมแต่ก็คงต้องติดตามดูกันเพราะว่าถ้ามันมีสถานการณ์อื่นๆอย่างเช่นว่าปูตินซึ่งเขากำลังจะมีการเลือกตั้งในเร็วๆนี้นะครับผมอยากที่จะแบบสร้างคะแนนนิยมมากขึ้นกลับมาลุกหนักมากขึ้นในฝั่งของรัสเซียยูเครนในฝั่งของยูเครนเนี่ยก็ก็มีความเป็นไปได้แล้วก็สถานการณ์ก็จะรุนแรงมากขึ้นด้วยนะครับ ในฝั่งของตัวอีกอันนึงคือตัวความเสี่ยงระหว่างไต้หวันกับทางจีนเนอะซึ่งไต้หวันเนี่ยก็กำลังจะมีการเลือกตั้งในต้นปีนะครับผมซึ่ง พอโพลเบื้องต้นนี้ก็น่าจะยังได้เป็นพรรครัฐบาลนะครับรองประธานาธิบดี ในปัจจุบันก็จะเลือกจะขึ้นมาเรียกว่ามาเป็นผู้สมัครดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีคะแนนโพลเนี่ยยังเหนือกว่าคู่แข่งที่เป็นพรรคฝ่ายค้านอยู่หน่อยนึงประมาณ สามสิบสามต่อสามสิบประมาณนี้นะครับผมนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าความ position เดิมยังอยู่ก็คือเดิมของรัฐบาลของประธานาธิบดีไส้ไส้จิงเหวินเนี่ยก็คือเขาไม่เอาจีนใช่ไหมครับผมแล้วก็หันไปพวกกับสหรัฐฉะนั้นความเสี่ยงตรงนี้ยังมีอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะดีขึ้นในแง่ที่ว่าตอนเมื่อการประชุมเอเปกเมื่อปลายปีเนี่ยเราเห็นสัญญาณการที่ตัวประธานาธิบดี ไบเดนกับตัวประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยเข้ามาคุยกันอย่างค่อนข้างดีนะครับผมก็อาจจะเป็นทรายว่าอเมริกาเนี่ยทางฝั่งของจีนเนี่ยเขาไม่อยากที่จะไปทำสงครามการค้าสงครามอะไรมากขึ้นนะครับผม แต่ว่าอยากที่จะเรียกว่า ผ่อนคลายในจุดนั้นเพื่อหันหามามาดูแลเศรษฐกิจจีนเองได้มากขึ้นนะครับผมอันนี้เป็นภาพที่ฟังแล้วดูเหมือนดีในสาม สามจุดเลยเนาะแต่ว่าเบาใจมากไม่ได้เพราะว่ามันเป็นปัจจัยเสี่ยงทั้งสิ้นนะครับและปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญที่สุดในปีหน้าที่เรายังไม่ได้มีการพูดกันมากในตอนนี้คือการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งจะมีในปลายปีฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้คือความเสี่ยงในปีหน้านะครับไม่นับรวมในเรื่องของมุมมองเราที่มองว่าเศรษฐกิจอเมริกาจะถดถอยเศรษฐกิจจีนเนี่ยจะชะลอลงอย่างต่อเนื่องนะครับผมก็ทุกอย่างเป็นความเสี่ยงหมดรวมถึงถ้ามองกลับมาที่ไทยนิดเดียวก็คือ ภาพ Digital Wallet ก็ยังไม่ชัดเจนว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผมถ้าเพราะถ้ามาได้เนี่ยเศรษฐกิจก็ค่อนข้างดีแต่ถ้ามาไม่ได้เศรษฐกิจก็มีสิทธิ์ที่จะไหลลงไปค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะปีหน้าที่เศรษฐกิจโลกจะมีปัญหาครับผมครับ